พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สี่สิบสอง ข้อที่ สาม และข้อที่ หก บันทึกว่า ขอพระยาเวห์พระเจ้าของท่านสำแดงหนทางแก่เราว่าเราควรจะไปทางไหน และขอสำแดงสิ่งที่เราควรจะทำ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เราจะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ผู้ซึ่งเราส่งท่านให้ไปหานั้น เพื่อจะเป็นการดีต่อเรา เมื่อเราเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ข้อคิดจากพระวจนะ ดีแน่ถ้าทำสิ่งนี้ หนึ่ง อธิษฐานขอพระเจ้าทรงสำแดงหนทางเดินแก่เรา และจงเดินตามที่พระองค์ได้ทรงสำแดง สอง อธิษฐานขอพระเจ้าทรงสำแดงสิ่งที่เราควรจะทำ และลงมือทำตามการที่พระองค์สำแดงนั้น สาม ไม่ว่าจะอย่างไร จงเชื่อว่าการฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับเรา สี่ จงเชื่อฟังพระองค์ทุกกรณี ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ